สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว รถ Honda ห้า BLR นะครับ นี่ครับ ห้า BLR ไม่ใช่ Honda นะครับ เป็นรถที่ไม่มีใครแต่งเลยนะครับ อัปเดตนะครับ เดี๋ยวนี้เป็น อะไรนะคอเซตนะครับคอเซต ท่อนะครับ เอามาแปลงใส่ กันให้มา แล้วก็ ไอ้มุ้ง นะครับเขาเรียกว่าอะไรตะข่ายเนาะ ตะข่าย ตะข่ายสีฟ้านะครับ ไปขอของตามานะครับ แล้วก็เอา cable tie รัดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ที่รัด นะครับ เอ้ยท่อ พี วี ซี เออ นั่นแหละ ต่อไปเลยนะครับ เป็น คันเกียร์ เขาให้มานะครับ เขาให้มาฟรีเลยนะครับ แล้วก็ เป็นขาตั้งกระปุกงอยนะครับ จริงๆมันดีแต่ขันน็อตไม่แน่นนะครับ ขี้เกียจแล้วไงเออ ก็เลยได้แค่นี้ นะครับ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปเลย เป็น เกียร์โยงโซนิกดิสนะครับโซนิกดิส ย้ำนะครับโซนิกดิส สติ๊กเกอร์ร้านด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็น บังโซ่ เคปล่า น้ำนะครับบังโซ่เคปล่าน้ำ โคตรสว่างเลยครับน้องๆย้ำนะครับ ตอนนี้ใส่ไม่ได้นะครับ ยึด แค่วางไว้มันก็อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นหูเยื้อง โชคหลัง นะ หูเยื้องก่อนนะครับ หูเยื้องนี้ สามร้อยบาทนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ เป็นโซ่ สิบสี่สามสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ เป็นโซ่โซ่เดิมนะครับ เอาไปพ่นสีมานะครับ ไม่สวยแล้วเพราะตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้ขัดก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็น ขอบต่อไปนะครับ เป็นขอบฝา ฟาคอนนะครับ นี่เป็นฟาคอนตัวเก่าครับ สั่งมาจากชิลินโดนะครับ ก็อันนี้เป็นยาง ยางขนาดห้า ห้าสิบทับร้อยทับสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ซี่ซี่ลวดธรรมดานะครับ พร้อมขึ้นสามร้อยแปดสิบหน้าหลังนะครับ ขอบ มาทำส่ง ห้าร้อยกว่านะครับห้าร้อยกว่ารวมส่ง แล้วก็ นะครับ ประมาณนั้น อันนี้เป็นกล่อง ดีไฟเลี้ยวหลังนะครับ ดีเลยไฟเลี้ยว เอ้ยไฟไฟไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย ก็เอามาใส่ เพราะเป็นเบรกบลูทูธนะครับ ก็เลยเอามาใส่ ท่อเป็นท่อเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ท่อดังนะครับ เพราะขันตัวเอ้ย ไม่แน่นนะครับนะครับ ประมาณนี้ก็ขยับได้นะครับ อันนี้ ก็เป็นเกียร์โยงแล้ว นะครับร้าน ที่ผมอะไรถูกมากครับ ยอมเลยครับ อะไรถูกมาก ไกลอยู่นะ ที่ผมไป เกียร์โยงห้าร้อยถูก เนี่ยร้อยร้อยประมาณร้อยห้าสิบมั้ง ไม่รู้นะ ราคาอาจจะขึ้นแล้ว น็อต น็อตแหวนแดง อะไรนะน็อตแหวนแดงเหลี่ยม เป็นไล่ไล่ชุดสีทั้งคันเลยนะครับ ก็ ต่อ แต่นะครับ แต่ก็เป็นแต่หอยทากนะครับ นี่ ขอยืมน้องไปขอน้องมานะครับ ไม่มีงบอ่ะ มือเบรกปรับระดับได้นะครับ ซื้อต่อ จำราคาไม่ได้แล้วครับ ร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ครับออกแฮน โดมิโนก็จับจับนุ่มดีนะครับ มือเปื้อนนิดหน่อยนะ ก็จับ ตอนแรกถ่ายคลิปแล้วคัดใหม่ครับ แล้วก็ สวิตช์ประกับแฮนด์นะครับ มีแต่ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวนะครับ ร้อยห้าสิบชิลินโดนะครับ แล้วแล้ว แต่อะไรที่ซื้อมาจากชิลินโดก็แล้วแต่คนจะประมูล แต่ผมได้มาร้อยห้าสิบ ก็สวิตช์อะไรนะสวิตช์ สวิตช์พมักนะครับ แล้วมีกล่องดีเลย์ส้มอีกหกสิบบาทนะครับ ข้างในนี้ เอ้ยดีเลย์ส้มก็หกสิบบาททุกอย่างครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว นะครับชิลินโด ประมาณร้อยยี่สิบนะครับ และสติกเกอร์อันนี้เป็น เอ็ม เค เอ็ม เค อะไรไม่รู้นะ เขาให้มานะครับ แล้วก็ เป็น วาย เอส แล้วอันนี้ขอน้องมานะครับ มือรูปมือขอน้องมา อันนี้ของแท้นะครับน็อตก็ งั้นๆแหละครับ น็อตหาย นี่ซื้อมาตัวห้าบาทนะ ตัวเนี้ยจริงทั้งคันเลย มีเสียงอะไร อันนี้คือ หัวลม ชิลินโดสิบห้าบาทนะครับ ได้สี่ สี่ตัวเลยนะครับ ต่อกันเลยนะครับ เรา ดู เรามาดูเครื่องนะครับ นี่เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์กระโปรงกะโหลกกะลาครับ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เครื่องเดิม เครื่องเดิมคาบูคาบูเดิมนะครับ คาบูเดิม นี่ครับคาบูเดิม ไม่ดีนิดหน่อย ตัวนี้นะ โอ้ยพังพังพัง เครื่องทุกอย่างนะครับ ตอนได้มาก็ไปเปลี่ยนปั๊มออโต้ลูป มากี่บาท จะไม่ได้แล้วครับ ก็มาล้างเครื่องล้างอะไรใหม่หมดนะครับ ก็ได้เป็นสภาพแค่นี้ครับ นี่ก็ไม่ได้ทำสีอะไรเลยนะครับ เป็นแค่ลอกสติกเกอร์นะครับ เงาตาแตกเลยครับ แล้ว หมดแล้วเออครอบน็อตนะครับ ก็ไปขอเขามา โหกินน้ำมันครับ อือหือ น้ำมันติดมือเลย เบาะปาดนะครับ เป็นเบาะปาด ปาดร้อยร้อยห้าสิบนะครับ เพราะมันแกะยากมั้งไม่รู้เหมือนกัน เขาก็ ร้อยห้าสิบ นี่ครับ ราคานะครับ อ๋อ นี่เป็นสแตน สแตนข้างหลังนะครับ ผมเอามาใส่เป็นข้างหน้า ข้างหลังมันติดท่อนะครับ ใครมีวิธีแก้ก็บอกด้วยนะครับ นะครับ มันติด นะครับ มันติดท่อ ถอดท่อออก ก็ไม่ ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ